ข้าวผัด
ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดมันกุ้ง
ข้าวมันกุ้ง ข้าวผัดมันกุ้ง
เออ นั่นละพริกน้ำปลาน่ะ
ที่แรกที่แรกเอามันกุ้งใส่มันบ่นี่
ก็เจียวหัวมันน่ะได้เห็นว่าหัวกุ้งนั่น
อ๋อเจียวหัวกุ้ง
แมนหัวกุ้งอยู่นั่นน่ะเฮาก็เจียวเอาเอาน้ำมันมันไว้ตัวปกติเขาเอาทิ่ม่เด้
อืม เอ อ
เออเฮาทอด
ผัดแบบ ผัดแบบธรรมชาติ
เออ
ใส่เตาธรรมดา
เออ เออ
มาดูกันครับว่าข้าวผัดมันกุ้ง
อืม
จะเป็นยังไง
เอาหยังลงกับเมิ้ดเออ
โอ เม็ดข้าวสวยมาก
เออ อืม อืม เอาบัดเนี่ย อืม
เม็ดข้าวสวยมาก
อืม
ปกติเฮ็ดขายบ่ครับเดี๋ยวมืออาชีพบ่นี่
มืออาชีพจ้า
โอ้ย
เออ อาชีพจ้าเออ
เบิ่งก็ฮู้แล้วว่าเป็นเป็นอาชีพอยู่เพราะว่าเม็ดข้าวสวยเด้
อะ อืมมืออาชีพจ้า อืม
ใส่รสดีลงไป
รสดีลงไป
เพื่อปรุงรสให้อร่อย
ให้มันเข้มข้น ให้มันเข้มข้น ไว้ อืม
ผัดแบบธรรมชาติเลยนะครับนี่ อืม
แม่นบ่โดด ไม่พลาดสักเมนูเลย
<laughs> เออไม่ท่าทักเลย
เออ
กุ๊ก กุ๊กทำอาหารอร่อย
อืม
อืม
ข้าวผัดกุ้งแบบธรรมชาติ
พลาดบ่ได้ดอก
แบบธรรมชาติใส่เตาถ่าน นี่แหละต้นตำรับครับ แซ่บขนาดเจ้านี่ อ่ะน้ำตาลลงไป
ตาล
น้ำตาล ใส่ลงไป
ตาล พระเยซู
ไม่สู้
เออพระเยซู
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
พระเยซูอืม
อ่าเป็น
อืม
ซีอิ๊ว
ผิวขาว
ซีอิ๊วขาว
อืม
โอ้หน้าตาครับ
อืม
หน้าตาสวยมาก นั่นน่ะ
อืม
เบื้องเม็ดเข่ากับหู้ครับเนี่ย
อืม
สมกับเป็นมืออาชีพอีหลี
ผัดข้าวยังไงไม่ให้ติดกระทะเบิ้งเอาครับ
โอ้เม็ดข้าวสวยมาก
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง
มันกุ้ง
อืม
อืม ผัดข้าวผัดนี่ผัดยากกว่ากะเพราเด้
หึ
เพราะเราต้องผัดให้มันเข้ากันในเม็ดข้าว
อ๋อ
นั่นล่ะ เราต้องผัดให้มันเข้าในเม็ดข้าว
มันเขาได้เม็ดเขา
แม่น แม่น ผัดยากกว่ากะเพราเด้ออย่าว่ากะเพราผัดยากเด้อข้าวผัดนี่ล่ะผัดยากใช้เวลา
อืม อืม ใส่เวลา
เพราะว่าแม่นเราบ่ได้ผัดผ่านๆเราผัดให้ มันเข้าในเม็ดข้าวอืม
อืม
ล่ะ
มันจังสิแซ่บเป็นบ่
แม่น กะเพราน่ะผัดง่ายจวดเดียวก็แล้ว
อืม
แต่ข้าวผัดเราต้องมาผัดใส่ให้ข้าวมันเครื่องมันเข้าไปในเม็ดข้าว
อืมครับ
เออ มันกุ้งมื้อนี้สู้มื้อวานบ่ได้เด้อมันกุ้งอยากได้ข้าวหลายก็เลยใส่ข้าวหลาย
โอ้ ข้าวผัดมันกุ้งโอ้ยหน้าตาบังดูครับมันเม็ดข้าวสวยงามขนาดเลย
อืม อืม จืดบ่
เสร็จแล้วก็ชิมครับชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม
ขาดเหลืออย่างสามารถเพิ่มเติมได้นะครับเนาะ
ได้ปรุงรส
อืม ปรุงรส
อืม อืม อืมจืด อืม กินสร้างบ่เหลียกินเสียบ่อิ่มแม่นบ่
อืม
อะไรแล้วลูก โอ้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  confirm เมาแล้ว confirm เมาแทนพอ จืด
จอมก่อกวน
จอมก่อกวนไอ้กีตาร์บ่อยู่เฟิร์มกวนเอง จบ
เพื่อความอร่อยเพื่อความเข้มข้น
อืม จบ
ของข้าวผัด
อืม ข้าวผัดหัวมันกุ้ง
ถ้าสมมติว่าผัดขายอันเหมาะอ่ากระทะนี่สิสิสิได้จักอ่าถ้วยครับสิได้จักจาน
สิได้จักจานก็ได้อยู่สี่จาน
เออตอนเนี้ย อายุสี่จาน
จานละสี่สิบบาท
จานละสี่สิบบาทสี่สี่สิบหกร้อยหกสิบบาท
อืม ใช่
อือหือนะครับเนาะ
ใช่ ได้อยู่สี่จาน
อืม ปกติเปิดร้านอยู่แถวแถวคำให้บ่ครับอ๋อคำให้
บ้านคำให้ อืม คำให้
ซื้อร้านซื้อร้านหยังก่อจะได้
บ่มีซื้อร้านจ้า
บ่มีซื้อร้านอ๋อ
น้ำหาเอา
น้ำหาเอา
เออร้านน้ำหาเอา
อยากเอออยากกินว่า
เออ
แถวแถวตลาดเนาะ
เออ
อืม
น้ำหาเอา
อืมน้ำหาเอา
ร้านน้ำหาเอา
อืม นี่แหละครับคันเฮ็ดแซ่บอ่ะ
อืม
คันเฮ็ดแซ่บดีคนก็ต้องน้ำหาเลยครับนี่
อืม อืม
ดูครับเม็ดเขาโอ้ยสวย
เขามันเขาเก่าเนาะมันเลยผัดงาม
อืม อืมอืม
ถ้าเขามะลินี่เรียบร้อยแล้วเป็นก้อนกอดกัน
อื มเขาไม่นี่บ่ได้
อืม เขาไม่บ่ได้ ได้เขาเขาเจ้าแดง
อืม อ๋อครับ
เออ
โอ้พอดีได้ความรู้นำ
อืม
การผัดข้าวนี่ต้องเอาข้าวที่ ข้าวเจ้าแดง
เขาเจ้าแดง
อืม
มันถึงร่อนอย่างเงี้ย อืม
ครับครับเสร็จเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อย
ครับไปดูกันหน้าตา
เมื่อแรงนี่คั่วคั่วจีนนะ
อื มนะครับเนาะ
มีแต่ผักกะ
อืม
บ่
เอา
บ่มีบ่มีจีนนะ
เหลืองหุยๆนะครับเหลืองหุยๆเลยหน้าตาสวย
อืม
หน้าตาสวยมาก
จีนแต่มันน้อย
ดูสิ
ผักอันจีนน่ะมันน้อย
เบิ่งดูครับเบิ่งดู สุดยอดครับข้าวผัดมันปู
เพราะว่ามันต้อง ผักเยอะๆเพราะว่ากินกินทั้งวันมันนี่กินหมด
confirm
เอ้ยข้าวผัดมันกุ้ง
เหลือน้อยนิด
ข้าวผัดมันกุ้ง ให้ลุงศักดิ์กินผัก
น่ากินน่ากิน
กินตีนเอง
อยู่แล้วลุงไม่กินจีน ลุงกินแต่ผัก
แซ่บประดบ
สามจาน
อืมตอนนั้นว่าจะเฝ้าผัด
ผัดอี
สามจานแล้วเนี่ย
เบิด
อืม
เอากีตาร์มากินกีตาร์เอาในตาตักให้เร็ว
กีตาร์ตื่นยัง เปลี่ยน เปลี่ยนแพมเพิร์ส เปลี่ยนแพมเพิร์สอยู่อ๋อ เจ้าของน่ะเปลี่ยนไป
ไม่มีแค่